สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายนมาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไพ่ใบแรกได้ไพ่ เอ่อ The Star The Star ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีมีนโดดเด่นนะ เพียงแต่ว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าใครที่ทำงานอาชีพอิสระรับงานจ็อบต่างๆเรียกว่ามีอีเวนต์เข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียว เป็นช่วงที่ใครที่ทำงานลากยาวทำงานประจำไม่เคย work แต่ถ้าทำงานที่มันเป็นจบเป็น job job ไปเป็นงานที่มันเป็น job สั้นๆจะ work กว่า เพราะเป็นมันช่วงที่เรียกว่า เอ่อขยันเป็นพักๆถ้าจะให้ลากยาวทำมันอาจที่จะไม่สำเร็จได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีความโดดเด่นใช้ความโดดเด่นให้เกิดประโยชน์ในเรื่องด้านหน้าที่การงานในเรื่องความมีเสน่ห์ก็ได้ด้วยเช่นกันใบต่อมาได้สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าก็บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องการงานก็เหมือนเราแบกรับภาระเรื่องงานไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวคนนั้นทำไม่ได้คนนี้ทำไม่ได้ก็ถูกโยนกองมาให้เป็นชาวราศีเอ่อ ชาวราศีมีนเป็นคนที่จะต้อง รับผิดชอบเองเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้ามันเป็นเรื่องการเงินการเงินหรือเศรษฐกิจภายในครอบครัวภาระต่างๆมันจะมารุมเร้าอยู่ที่ชาวราศีมีนแต่เพียงผู้เดียวนะคะเรียกว่าแบกรับภาระไว้หนักอึ้งเลยทีเดียวสิ่งที่จะทำได้สำหรับชาวราศีมีนก็คือ วิธีแก้เคล็ดนะคะกับการที่เรียกว่าเฮ้ยเราแบกรับภาระไว้เยอะก็ให้คุณเนี่ยค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำให้มันคลี่คลายไปทีละเปาะละเปาะละเปาะแล้วก็ เราก็จะรู้ได้ว่าเออมันเบาลงเบาลงไปเรื่อยๆไม่ใช่โอ้ฉันจะต้องทำให้มันเสร็จพร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีทางที่จะทำได้และเป็นไปได้ใบต่อมาได้ไพ่ Judgment ชีวิตจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปนะอาจจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะในช่วงของเดือนมีนาคม ชาวราเอ๊ะช่วงของเดือนมีนาช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีมีนเองบางคนนะคะบางคนเองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาอยู่ตลอดเวลาส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงทำให้งานคุณเยอะงานคุณล้นมืองานคุณเรียกว่า สานต่อไม่หวัดไม่ไหวทำทำต่อไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว แต่ถ้าใครทำอะไรที่ตุกติกหมกเม็ดทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ไม่มีความยุติธรรมชอบฉ้อโกง หรือทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องเกิดขึ้น คุณจะต้องรับผิดชอบ แล้วไม่มีคนมาร่วมรับผิดชอบกับคุณนะ ตอนเวลาจ่ายอาจจะร่วมรับผิดชอบแบบ จ่าย แต่ถ้าเวลาที่จะต้องรับผิดชอบอาจจะเป็นคุณ แค่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเรื่องงาน ไม่ว่าจะเรื่องการเงินทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่มันตุกติกหมกเม็ดไว้ คุณจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่คุณจะต้องรู้สึกว่าโอ้โหรับมือแทบไม่ไหวจากการทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ ใบต่อมาได้ไพ่ห้าดาบ ไพ่ห้าดาบบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ในเชิงที่ ใช้ไอเดียของตัวคุณเอง ความคิดสร้างสรรค์จะส่งผลให้คุณมีเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมาได้ แต่ว่าบางทีการทำงานถ้ามันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะ มันจะมีการ เสียงแตกเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่า เอ่อ การทำงานที่ถ้าเป็นคนเดียวมันตัดสินใจเองคนเดียวมันดีกว่า แต่ถ้าเป็นการตัดสินใจร่วมมันมีการขัดแย้งเกิดขึ้น มันทำให้งานสะดุดได้นะคะ ใบต่อมาได้ไพ่ เด็กเหรียญ เด็กเหรียญในที่นี้บอกราศีมีนหรือลัคนามีนคุณอาจจะหมดเงินหมดทองไปกับลูกๆหลานๆได้ เด็กเหรียญเขาบอกถึงการที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่ spoil ลูก spoil หลานนะ แล้วก็ spoil ตัวเมีย เอ้ยตัว แล้วก็ spoil ตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเหรียญเนี่ยเป็นการใช้เงินไม่ค่อยได้คิดนะสำหรับ ชาวราศีมีน หรือบางคนไม่ได้ใช้เงินเองแต่หมดไปกับลูกกับหลานก็มี ใบต่อมาได้ Strength Strength ในที่นี้เขาบอกว่า โดยเฉพาะนะราศีมีน คุณจะหมดไปกับลูกหลานที่มันเป็นเพศตรงข้ามกับคุณ หรือราศีมีนเองในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับการทำงานลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเอง จะได้ เอ่อ จะได้ควบคุมทุกอย่างได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะได้ลูกค้าระดับไฮโซนะคะ เรื่องมากจู้จี้จุกจิก ถ้าคุณลงไปควบคุมแล้วไปพูดเอง คุณเอาอยู่หมัด เพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณน่าเชื่อถือนะคะ ก็ทำให้งานของคุณ เรื่องราวของคุณข้ามผ่านไปได้ด้วยดี ใบต่อมาได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune ในที่นี้เขาบอกว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องการทำงานก็เหนื่อยแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยตัวเราเองอย่าคิดเล็กคิดน้อย อย่าคิดหยุมหยิมคิดมากเกินไป ถ้าคิดแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีต้องถามดูก่อนว่าเหตุผลที่มันมีเกิดขึ้นมันคืออะไร ไม่ใช่ตัดสินใจประกาศตูมไปเลยว่าเออคนนี้คัดออกโดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผิดอะไร เพราะฉะนั้นต้องมีการพูดการคุยไม่งั้นเรื่องราวจะลุกลามใหญ่โตเกิดขึ้นได้ ใบต่อมาได้ไพ่ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญบอกถึงการที่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ถ้าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนอยากเดินทางไปต่างประเทศ ถ้าเกิดเป็นประเทศที่เอ้ยช่วงเดือนนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยหนาวละ มันเริ่มอากาศสบายๆเตรียมกันหนาวไปด้วยนะ มันจะพลิกกลับมาหนาวใหม่นะคะ ส่วนสำหรับใครที่ เอ่อ ใครที่ลงมือทำอะไรแล้ว ห้า ห้าเหรียญบอกถึงการที่ว่าการลงทุนนะคะ หรือการที่จะคิดลงมือทำอะไร ให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่นะ เพราะมันมีโอกาสเจ๊ง มีโอกาสผิดพลาดได้ แล้วมันก็ทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะเรียกร้องเงินทุนนั้นกลับมาได้อย่างรวดเร็ว เพราะภาวะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะคะ ห้าเหรียญบอกถึงการที่ ลำบากอยู่นะ แต่ก็ยังมีคนมาพึ่งพาเรานะ แล้วถามว่าปฏิเสธไหม ด้วยคุณเป็นคนที่ ไม่ชอบปฏิเสธ หรือถ้าจะปฏิเสธก็ปฏิเสธน้อยหน่อย หรือถ้าเกิดว่าเป็นการที่เรียกว่ามาขอเยอะเกินไป มาดามก็อาจที่จะปฏิเสธได้ หรือบางคนก็อาจที่ไม่ใช่มาดามนะ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมีนอาจจะปฏิเสธได้นะคะ ทีนี้ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่เรียกว่า อยู่ในศักดิ์ศรีของตัวเอง ปฏิเสธแล้วอายเขาก็จะมีเรื่องเสียเงินเสียทองได้ด้วยเช่นกัน ใบต่อมาได้ไพ่ เด็กถ้วย เด็กถ้วยบอกถึงความขี้ใจอ่อนขี้สงสารอารมณ์ของความเป็นเด็ก อารมณ์ของการที่เรียกว่ายังไม่เป็นผู้ใหญ่ของคุณ จะทำให้เขาบอกว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือผู้หลักผู้ใหญ่จะรู้สึกว่าเออมันเป็นธรรมชาติ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวน่ารัก แต่ถ้าผู้ใหญ่บางคนก็จะรู้สึกว่า ดีที่สุดต้องไปหัน หันไปหา เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ดีที่สุดต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เด็ก เด็กเหรียญ เอ้ย เด็กถ้วย เด็กถ้วยเนี่ยคุณเป็นคนที่พูดจาน่ารักน่าฟังอยู่แล้ว เอาคำพูดคำจาของคุณเนี่ย ทำให้เกิดผลประโยชน์ในเรื่องด้านหน้าที่การงานได้ ใบต่อมาสามไม้เท้า สามไม้เท้าเราจะเห็นว่ามีทั้ง ภาพที่เป็น ผู้หญิงและเป็นผู้ชาย สามไม้เท้าจึง จึงคือการว่า กำลังมองหาโอกาสดีๆ หรือเป็นช่วงของการที่ไม่ควรอยู่กับที่แล้วนะ ชาวราศีมีน ไพ่บอกว่าคุณต้องเดินทางออกไปหาโอกาสดีๆด้วยตัวคุณเอง จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร อย่า เอ่อ การที่ออกไปหา โอกาสด้วยตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณนั่งอยู่กับที่นะคะ ใบต่อมา ได้ไพ่โอ้เก้าดาบ เก้าดาบในที่นี้บอกว่าดูหูตาหูตาต้องว่องไวนะคะเก้าดาบเขาบอกว่าบางทีไอ้หูตาว่องไวเกินไปมันก็จะทำให้เราไปเจอปัญหา แต่ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่ว่องไวเลยทีเดียวมันก็จะกลายเป็นคุณจะเป็นซึมเศร้าได้เพราะฉะนั้นต้องรู้จักปล่อยวางให้เป็นสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมเสร็จแล้วค่อยไปไหว้ศาลหลักเมืองนะคะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดความเครียดมันเป็นแค่เพียงระยะเวลาสั้นๆเดี๋ยวมันก็จะไปจากคุณละ สี่เอ่อใบต่อมาได้ สามไม้สามไม้เท้า โอ้สามถ้วยขออภัยค่ะสามถ้วยสามถ้วยบอกถึงการที่ ชาวราศี มีนหรือลัคนามีนเองเนี่ยเป็นช่วงติดเพื่อนนะ นะคะบางคนเนี่ยเป็นช่วงติดเพื่อนแต่บางคนอาจที่จะทำอะไรร่วมกับเพื่อนเป็นการเป็นหุ้นส่วน หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า สปอยลูกสปอยลูกหลานหรืออาจจะสปอยเพื่อนฝูงทำให้รู้สึกมีความสุขกับการไปเที่ยวมันก็จะหมดเงินหมดทองทั้งๆที่ตัวเราก็กำลังมีเรื่องเครียดแต่เราอาจที่จะ ก็เรียกว่าเอาความเครียดไปข้างหลังแล้วก็เอาความสุขความสะดวกสบายนำหน้า มันก็จะทำให้คุณต้องดูด้วยว่าถ้าเพื่อนที่พากันร่วมทำมาหากินก็จัดว่าดีแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนที่มาแล้วนะคะแล้วก็จะชวนให้เราเนี่ยออกนอกลู่นอกทางก็ไม่คบจะดีกว่า ไพ่สรุปใบสุดท้าย โอ้ Emperor เอ้ย Empress นะคะ Empress บอกถึงการที่ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีกุมเองมีโอกาสที่จะเนื้อแน่นมากกว่าเดิมนะ เป็นฝรั่งมากกว่าเดิม เออเป็นฝรั่งมากกว่าเดิมขออภัยคุณอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะทำอะไรหยิบจับทำอะไรก็อาจที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างสบายๆมีผู้หญิงคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณ ดวงนี้เป็นดวงนาลีอุปถัมภ์นะสำหรับชาวราศีกุม เพราะฉะนั้นจะหยิบจับทำอะไรอ่ะ ก็เป็นเงินเป็นทองได้แต่เพียงแต่ว่า อย่าอย่าไปยุ่งกับเรื่องเพื่อนมากจนเกินไปมันจะทำให้เสียงานเสียการได้ทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาจะประสบความสำเร็จมากกว่า เอ็มเพสเตือนถึงเรื่องอาหารการกินสักนิดนึงนะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันพุธ ควรที่จะต้องควบคุมเรื่องน้ำหนักไม่งั้นน้ำหนักคุณจะขึ้นง่ายนะคะนอกนั้นแล้วสุขภาพก็เรียกว่าแข็งแรงดีแต่บางทีก็อาจจะมีตื่นแล้วหน้ามืดเวียนหัวคล้ายจะเป็นลมคุณก็ ควรต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ให้ให้หมอหนึ่งเจาะเลือดตรวจสุขภาพแล้วก็เล่าถึงว่าเรามีอาการแบบนี้ ก็จะถูกส่งไปส่งตัวไปที่ เอ่อห้องเกี่ยวกับเขาจะ ตรวจเกี่ยวกับคลื่นหัวใจโดยตรงเลย รักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจโดยตรงเลยไม่ใช่เจาะเลือดตรวจสุขภาพแล้วครอบคลุมจักรวาลอันนะมันได้เรื่องหัวใจได้แค่เพียงการเต้นว่าเต้นจังหวะยังไงมันตึ๊บๆแบบไหน แค่นั้นเองแต่ในที่นี้เขาบอกว่า ระวังเรื่องอาหารการกินควบคุมเรื่องน้ำหนักหมั่นดูแลสุขภาพ ถ้าวัยรุ่นวัยเรียนก็จัดว่าแข็งแรง แต่ถ้าคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อย ก็อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ กับเรื่องสุขภาพของคุณนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ